เรื่อยๆละ วันนี้ก็ไม่ได้พูดอะไรละ อืม พอพูดมากต่อมากแล้ว นา ผลแห่งงานที่เราได้ปฏิบัติตะเกียกตะกายมาแทบเป็นแทบตายมา ผลได้ปรากฏขึ้นดังพี่น้องทั้งหลายได้ทราบ จนกระทั่งวันที่สถานที่หรือวันเดือนปีบอกไว้หมดเวลาเวลา เราบอกไม่หมดในผลของงานที่ทำมา สำเร็จตามความมุ่งหมาย ทั้งที่ได้บอกไว้แล้วว่า อะไร สถานที่ก็บอกวันเวลาก็บอก เราบำเพ็ญมาตั้งแต่ต้น จนกระทั่งถึงวันนั้นเวลานั้นสถานที่นั่นเป็นเวลาสถานที่ที่ตัดสินกัน ระหว่างกิเลสกับหัวใจที่มันควบคุมบีบบี้สีไฟจิตใจมาตั้งกับตั้งกันไม่มีต้น ว่ามาจากที่ไหนปลายก็มาสิ้นสุดในวันนั้น ถ้าว่าฆ่ากันไม่ได้ตรงนี้ปลายของกิเลสที่พาให้เกิดให้ตายนี้ก็จะมีสิ้นสุดยุติ จะไปอีกกี่กับกี่กันก็ไม่ทราบนี่เพราะอำนาจแห่งความเพียรการบำเพ็ญธรรมตามเยี่ยงอย่าง คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ผลก็ปรากฏแก่ผู้ปฏิบัติเรื่อยมา นี่ก็ได้ปรากฏแก่เรา ผลที่ปรากฏนี้เป็นที่พึงใจกับเหตุที่เราบำเพ็ญมา เรียกว่าแทบสลบสลายตลอดมาเป็นเวลาเก้าปี นี่คือความเพียรของเราเอาจริงเอาจังหนักแน่นมั่นคงมาก บางเรียกว่าเฉียดสลบสลบเรื่อยมา เพราะความทุกข์มากลำบากมาก แต่ความไม่ถอยนั่นแหละที่ว่ามันเฉียดความสลบ ก็ได้ผล เป็นที่พึงพอใจขึ้นมา ในวันที่สิบห้า พฤษภาคมสองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม เวลาห้าทุ่มพอดี บนหลังเขาวัดดอยธรรมเจดีย์จังหวัดสกลนคร วันนั้นเรียกว่าฟ้าดินถล่ม เวลากิเลสขาดสะบั้นลงจากใจใจดีดขึ้นจากความ ทุกข์ทั้งหลายพ้นจากความพ้นทุกข์โดยประการทั้งปวง ปาหนึ่งประหนึ่งว่าดินฟ้าถล่มไปเลยเพราะความรุนแรงของกิเลสกับ ใจที่ขาดสะบั้นจากกันไป <coughs> ประจักษ์ในหัวใจเจ้าของ <coughs> เทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมสามแดนโลกธาตุนี้ อนุโมทนาสาธุการลั่นโลกธาตุไปหมดในคืนวันนั้น นั่นใครว่าเทวบุตรเทวดาไม่มี <coughs> มันหูตุหูหนวกตาบอด เอามาโม้มาคุยลบ ล้างศาสนาคือความจริงของพระพุทธเจ้าและลบล้างเทวบุตรเทวดาอินทร์พรหมว่าไม่มี วันนั้นได้ประกาศแจ้งขึ้นมาตาก็สว่างจ้าเทวบุตรเทวดาหน้าไหนเห็นหมด เสียงเทวดาสาธุการกระเทือนโลกธาตุก็ได้ประจักษ์ในวันนั้น นี่แหละเทวดามีหรือไม่มีจังจังอย่างนี้จะว่าไงใครจะมาโกหก แต่ก่อนเกิดมาแต่โคตรพ่อโคตรแม่ของตาบัวก็ไม่เคยเห็นนะ วันนั้นได้เห็นแล้วหลวงตาบัวในท่ามกลางของโคตรพ่อโคตรแม่ที่ไม่เคยรู้เคยเห็นหูหนวกตาบอด แต่วันนั้นใจของเราได้สว่างจ้าครอบโลกธาตุขึ้นมาโดยไม่คาดไม่ฝันจนกระทั่งตัวไหวเลย อืม ระหว่างกิเลส กับจิตกับธรรมที่ขาดสะบั้นจากกันไม่มีเงื่อนต่อนั่นตอนนั้นน่ะ ร่างกายนี่สะเทือนไปหมดเลย เป็นยังไงดินฟ้าอากาศประหนึ่งว่าถล่มเลยจ้ะ เหมือนว่าแผ่นดินไหวเลยมันรุนแรงขนาดนั้น <coughs> แล้วเทวดา อินพรหมทั้งหลายสาธุการได้ลั่นโลกธาตุอนุโมทนาสาธุการกับความพ้นทุกข์ของเรา เราจึงได้กล้ามาประกาศพี่น้องทั้งหลายทราบเช่นเดียวกับพระพุทธเจ้าและพระสาวกทั้งหลายท่านรู้ท่านเห็นในธรรมอันเดียวกัน พูดได้อย่างเดียวกัน เพราะเห็นอย่างเดียวกันรู้อย่างเดียวกันจึงพูดได้อย่างเดียวกันไม่สะทกสะท้านกับแดนสมมุติซึ่งเป็นเพียงถังขยะเท่านั้น ถังขยะมันเลิศเลออะไรมีแต่วันเห่าวอกวอกหาว่าโอ้ว่าอวดว่าพูดไม่มีความจริง กิเลสตัวปลอมๆมันไม่ได้ว่ามันนะนั่นแหละความจริงออกมาประกาศตีหัวกิเลสมันก็เห่าวอกวอกอยู่ใต้ถุน ก้นถังขยะเท่านั้นเองมันไม่เห็นวิเศษวิโสอะไรธรรมชาตินี่จ้าเลย ครอบโลกธาตุนั่นเป็นยังไงธรรมพระพุทธเจ้า <coughs> จึงขอให้ผู้ปฏิบัติทั้งหลายได้สนใจในภาคปฏิบัติ แนวทางที่จะไปสู่สวรรค์นิพพานคือทางดำเนิน จากสวากขาตธรรมตรัสไว้ชอบทุกอย่างแล้วขอให้ดำเนินตามนั้น ใครมีการดำเนินอยู่ผู้นั้นจะมีการถึงการได้ไม่ไม่สงสัย แต่ถ้าไม่ปฏิบัติแล้วก็เหมือนกับแปลนบ้านเราละทำแปลนไว้เต็มห้องเต็มหับไม่ นำแปลนออกมา กลางเพื่อปลูกบ้านปลูกเรือน ตามขนาดของมัน มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไรก็คงเป็นแปลนเต็มบ้านเต็มเมืองนี่ก็ปริยัติที่เราเรียนมาเต็มตู้เต็มหีบคัมภีร์ใบลาน พระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมปิฎก แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์มันก็เป็นแปลน อัดแปลนธรรมแปลนมรรคผลนิพพานอยู่อย่างนั้นมันไม่ได้เป็น อัดเป็นธรรมเป็นมรรคผลนิพพานขึ้นที่หัวใจของผู้เรียนนั้นได้เลยถ้าไม่ปฏิบัติ แต่ถ้าปฏิบัติแล้วเหมือนกับเราเอาแปลนออกมากลางแล้วก็ปลูกบ้านปลูกเรือนตามแปลนบ้านสำเร็จประโยชน์ เป็นขั้นเป็นตอนไปจนสำเร็จประโยชน์เป็นบ้านเป็นเรือนโดย ขึ้นมาโดยสมบูรณ์ นี่ธรรมของพระพุทธเจ้าที่แสดงบอกใน แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์นั้น แสดงบอกเรื่องบาปเรื่องบุญนรกสวรรค์พรหมโลกนิพพานเปรตผีประเภทต่างๆบอกไว้ในนั้นหมด เราเรียนไม่ได้ปฏิบัติก็จำได้เฉยๆไม่ได้เห็นบาปเห็นบุญเห็นนรกสวรรค์ พรหมโลกนิพพานตลอดเปรตผีต่างๆก็ไม่เห็น ถ้ามีแต่ความจำแล้วไม่เห็นถ้ามีภาคความจริงแล้วปิดไม่อยู่ เพราะปฏิบัติเพื่อรู้เพื่อเห็นเช่นเราปลูกบ้านเพื่อจะให้เป็นบ้านก็ต้องเป็นขึ้นมา นี่เราปฏิบัติเพื่อให้เป็นมรรคเป็นผลเป็นสวรรค์นิพพานขึ้นในใจก็ต้องเป็นขึ้นมาเช่นเดียวกับแปลนบ้านนั่นแหละนี่เรียกว่าแปลนธรรม แปลนมรรคผลนิพพานพี่น้องทั้งหลายจำเอาไว้นะ เรื่องกิเลสก็มีอยู่โดยสมบูรณ์มาดั้งเดิมธรรมก็มีสมบูรณ์โดยดั้งเดิมใครหยิบทางไหนทางธรรมก็เป็นธรรมขึ้นมา หยิบทาง ทางกิเลสทางบาปทางกรรมมันก็เป็นบาปเป็นกรรมขึ้นมาแล้วเผาเจ้าของนั่นแหละ ถ้าเป็นฝ่ายดีก็เป็นเครื่องเชิดชูเจ้าของขึ้นไปโดยลำดับธรรมพระพุทธเจ้าจึงเรียกว่ามัชฌิมา อยู่ในท่ามกลางแห่งความจริงตลอดมาไม่มีต้นมีปลายจึงเรียกมัชฌิมาอยู่ในท่ามกลางแห่งมรรคผลนิพพาน ผู้ปฏิบัติตามธรรมของพระพุทธเจ้าให้ถูกต้องตามสวากขาตธรรมที่ตรัสไว้ชอบแล้วไม่พ้นที่จะได้ประสบพบเห็นมรรคผลนิพพานที่ทรงแสดงไว้แล้วโดยถูกต้อง วันนี้พูดเพียงเท่านี้นะ นี่เราได้พูดถึงเรื่องผลประโยชน์ที่เราได้เป็นที่พอใจตั้งแต่วันนั้นมาแล้ว ความทุกข์ภายในใจแม้ไม่ถี่แม้สายไม่เคยผ่านหัวใจเราเลย เพราะกิเลสตัว ให้เกิดทุกข์มันสิ้นซากลงไปเผาศพมันเรียบร้อยแล้วตามวันเวลาที่กล่าวนั้น จากนั้นมาก็ไม่มีผลอะไรแสดงเพราะตัวเหตุได้แก่กิเลสสิ้นซากไปแล้วผลคือความทุกข์ก็ไม่มี เราจึงครองบรมสุขมาตั้งแต่บัดนั้นจิตใจสว่างกระจ่างแจ้งตลอดเวลา แล้วยังจะตลอดไปด้วยไม่เพียงเท่านั้นนี่แหละผลแห่งการปฏิบัติที่เอาจริงเอาจังตามธรรมของพระพุทธเจ้าจะไม่เป็นอื่นต้องเป็นมรรคเป็นผลขึ้นมาโดยดี ไอ้คนที่ว่ามรรคผลนิพพานสิ้นเขตสิ้นสมัยแล้วนั่นคือคนไม่ได้สนใจปฏิบัติ แต่ไปจะเป็นตั้งตัวเป็นผู้มีอำนาจวาสนาไปให้คะแนนไปตัดคะแนนมรรคผลนิพพานทั้งทั้งที่กิเลสเต็มหัวใจมันอยู่ มันก็เห่าวอกวอกไปอย่างนั้นล่ะขอให้พี่น้องทั้งหลายฟังเสียงพระพุทธเจ้านะ ถ้าฟังเสียงพระพุทธเจ้าปฏิบัติตามท่านแล้วจะเป็นคนดี ถ้าไม่ฟังเสียงพระพุทธเจ้าแล้วความเดือดร้อนวุ่นวายแล้ว ตลอดถึง ไฟนรกอเวจีมันก็จะเผาเราที่ไม่เชื่อธรรมของพระพุทธเจ้านั่นแหละเอาแล้วนั่นที่นี่ต่อนี้ไปจะให้ศีลให้พรเทศนี้ก็พอสมควรพี่น้องหลายคงทราบได้แล้วนะ ที่พี่น้องทั้งหลายมาอนุโมทนาสาธุการ เรื่องความ สิ้นสุดวิมุตติหลุดพ้นของเราเรายอมรับว่าเราหลุดพ้นจริงๆไม่เป็นอื่น มาเป็นเวลาห้าสิบปีนี่แล้ว มันก็สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสามคิดมาสิ นั่นละ เป็นวันตัดสินกันระหว่างภพชาติกองทุกข์ทั้งหลายขาดสะบั้นลงในคืนวันนั่นล่ะเป็นเวลาห้าทุ่มพอดีจากนั้นมาไม่มีอะไรมามีวี่มีแววขึ้นชื่อว่าสมมุติไม่มีในหัวใจสว่างจ้าอยู่ตลอดเวลาอย่างนั้นเรื่อยมาจนกระทั่งบัดนี้ จึงได้แนะนำสั่งสอนประชาชน ทั้งหลายเต็มกำลังความสามารถเรื่อยมาเฉพาะอย่างยิ่งนำพี่น้องทั้งหลายเพื่อยกชาติบ้านเมืองของเราเราก็นำมาด้วยความบริสุทธิ์ใจ นำด้วยความเมตตาสงสารล้วนล้วนเราไม่เคยแบ่งสรรปันส่วนสมบัติเงินทองพี่น้องทั้งหลายที่พี่น้องทั้งหลายบริจาคมาเป็นส่วนของตัวแม้ไม่ถึงไม่สายเราไม่มีเราบริสุทธิ์เต็มเหนี่ยว แล้วก็สอนเรื่อยมาแล้วก็ยังจะพาพี่น้องทั้งหลายดำเนินไปหากว่าไม่มีเหตุการณ์อะไรมาขัดขวาง ก็จะพาดำเนินไปตามกำลังของเราจนกว่าจะสิ้นสุดยุติลงด้วยวัยชรา วันนี้พูดอย่างนี้ต่อไปนี้จะให้ศีลให้พรนะ ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจฉตุสัพเพปุเรตุสังกปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติ ระโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโค วินัสสตุมาเตภวัตมันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานเต อายุวันโนสุขังภะลังภวะตุสัพพมังคลัง อาราขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภาวันตุเต